ทุกคนครับในคลิปนี้มาดู Dynamic Range ด้วย Table กันครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ข้อมูลธรรมดาตรงนี้ครับ ผมต้องการแปลงไปเป็น Table วิธีง่ายที่สุดก็คือเลือกช่องใดช่องหนึ่งก็ได้ แล้วคลิกไปที่ Home ตรงนั้น แล้วเล็งไปที่ Format as Table ขอเลือกมาสักหนึ่งรูปแบบจิ้มลงไปครับหลังจากนั้นตั้งข้อสังเกตมีหัวตารางไหมครับ ถ้ามีก็เลือกตรงนี้ด้วยทุกคนครับ แล้วตอบโอเคก็ได้ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ จบข่าวทุกคนครับ หลังจากนั้นตั้งข้อสังเกต Table Design วิ่งมาด้วยอัตโนมัติ ผมคลิกเมาส์ออกไปดูซิ Table Design หายไป ผมลองเลือก Table ตรงนี้อีกสักคลิกนี่คือ Table ของเรามีชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่า Table หนึ่ง นี่คือนำไปใช้ในการอ้างอิงใช้งานต่อไปใช่ไหมอาจจะนำเอาไปใช้งานทำ PivotTable ก็ได้ Remove Duplicate หรือว่า Convert ไปเป็น Normal Range ธรรมดาก็ได้ หรือจะ Insert Slicer ก็ได้ทุกคนเห็นไหมวิธีการทดสอบว่าเป็น Dynamic Range หรือเปล่าทดสอบง่ายๆแบบนี้ก็ได้ทุกคนครับ อย่างเช่นคลิกลงไปตรงนี้ใส่ตัว C เข้าไปและ Enter ตั้งข้อสังเกตรูปแบบตารางก็จะจับอัตโนมัติเห็นไหมผมใส่เข้าไปตัวเลขเห็นไหมครับ หรือผมอาจจะลองทดสอบเท่ากับตรงนี้ก็ได้ แล้วหลังจากนั้นเลือกไปที่ตารางซ้ายมือตรงนี้ Table ของเราเห็นไหมนี่คือชื่อตาราง Table หนึ่งทั้งหมดเลย ผมลอง Enter ดูซิแล้วหลังจากนั้นลองตั้งข้อสังเกตขอบเขตของเขาว่าเขา reference มาแล้วทุกคนเห็นไหมหลังจากนั้นลองทดสอบความเป็น Dynamic Range ดูซิด้วยการพิมพ์เข้าไปต่อตรงนี้ตัว D dog ก็ได้ Enter หนึ่ง สอง สาม ตั้งข้อสังเกตขวามือก็จะ Dynamic มาอัตโนมัติทุกคนครับ นี่คือทดสอบ Dynamic Range ด้วย Table ง่ายๆกันไปแบบนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันทุกคน